โอ้โห สาวที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นี่ มันแซ่บขนาดนี้เลยวะเนี่ย ใครมาตอนนี้วะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฟองนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆห้องคุณนี่เองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อยุงนะครับ ยุงที่ร้ายกว่าเสือนะครับ
<laughs> เอ่อ นี่เป็นของฝากนะคะ ของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ
ขอบคุณครับ มีของฝากมาให้ด้วย
ยังไงก็ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีเลยครับ
งั้น หนูขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่ยงพี่ยง ผู้หญิงคนเมื่อกี้ เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอพี่ เอาเดี๋ยวก่อนดิพี่
ทำไมน่ารักขนาดนี้วะเนี่ย แถมยังเซ็กซี่สุดๆ
หืม ยายฟอง ทำไมกางเกงในมาตากตรงนี้เนี่ย น่าเกลียดที่สุดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
นี่เธอโผล่มาจากไหนเนี่ย
นี่นายฉันเป็นคนนะไม่ใช่จิ้งจกที่ที่โผล่ออกมา แล้วก็ เอาของฉันคืนมานะ
นี่เธอก็แอบแซบดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นายฉันว่าฉันกับนายก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นมั้ง จะพูดจาอะไรอ่ะหัดมีมารยาทบ้างได้ปะ แล้วก็ ขอของฉันคืนมาด้วย
เธออยู่ห้องข้างนี่หรอ
อืม
ขอถามอะไรอย่างดี
อืมว่ามา
ผู้หญิงผมสั้นๆอ่ะ ที่น่ารักน่ารักอ่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะ
จ้างให้ก็ไม่บอกหรอก
โห ยายเฉิม ยายกางเกงในแดงเอ้ย คอยดูนะระดับคุณนิกเนี่ยต้องได้จับมืออยู่แล้ว
<coughs> ระดับคุณนิกต้องได้จับมือเลยเหรอ อืม ไม่ไปทำงานหรือไงฮะมายืนเพ้อเจ้ออะไรอยู่ได้
กำลังจะไปครับ
งานเงินไม่ทำสนแต่เรื่องหมี น้องกู
นี่ แกก็แอบชอบน้องฟองอยู่ใช่ไหม
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
อืมอย่านะเว้ย น้องฟองนี่ของฉัน แกห้ามยุ่งเด็ดขาด
โอ้ยพี่เรื่องผู้หญิงผมไม่สนอยู่แล้วมันเสียเวลา ไปทำงานดีกว่า
น้องฟองครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
ยายฟอง แกรีบเข้าห้องไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่กันแต่ว่าหนูยังตากผ้ายังไม่เสร็จเลยนะคะ
เธอนา
อือ
รีบเข้าห้องไปก่อนเชื่อพี่
เอาพี่ นี่ค่ะ
ไม่พี่
นี่พี่กัน นี่พี่รีบดึงหนูเข้ามาทำไมเนี่ย
นี่ยายฟอง พี่จะสอนอะไรแกอย่างหนึ่งนะ ต่อให้แกเนี่ยจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ยังไงแกก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ แกจะพูดหรือว่าจะทักใครอ่ะ แกก็ต้องดูให้ดีๆก่อน เพราะว่าคนสมัยเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้ แกเข้าใจไหม
โหยพี่กัน นี่พี่คิดมากไปหรือเปล่าคะ เขาก็ไม่เห็นจะมีพิษมีภัยตรงไหนเลย อีกอย่างนะ เขาก็อยู่ข้างๆห้องเรา ทำความรู้จักไว้ก็ไม่เห็นเสียหายเลยพี่ เผื่อเรามีอะไร เราจะได้ขอความช่วยเหลือเขาได้ไงพี่
นี่ยายฟอง
ค่ะพี่กัน
ไม่ต้องมาทำเสียงเล็กเสียงน้อยเลย ดื้อใส่พี่ตลอดเลย ไม่เคยจะฟังเลยนะ
โอ๊ย นี่พี่กัน
ว่าไง
หนูมีเรื่องจะปรึกษาพี่หน่อยอะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องผู้ชายข้างห้องเราเนี่ยแหละ
ยายฟอง อย่าบอกนะว่าแกชอบไอ้หนุ่มหน้าตี๋ข้างห้องเราเนี่ย พี่เตือนแกไว้เลยนะว่ามันน่ะนิสัยไม่ดี หน้าตาก็พอดูได้อยู่หรอก แต่ว่าปากมาก และท่าทีอ่ะ เจ้าชู้ เปลี่ยนผู้หญิงเป็นว่าเล่นเลยแหละ
แล้วใครบอกล่ะคะว่าหนูชอบไอ้ตานั่นอะ
อย่าบอกนะว่าแกชอบไอ้ตะตะลุงหน้าโรคจิตคนเมื่อกี้
เฮ้ยพี่พี่จะบ้าเหรอ หนูกับอีลุงนั่นโอ๊ยพ่อลูกกันได้แล้วมั้งพี่
ยังมีคนอื่นอีกเหรอ
มีสิคะพี่
หึเออโทษนะครับ
คะ
สตาร์ทไม่ติดเหรอครับ
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมดูให้
เป็นยังไงบ้างคะ
อืมสงสัยไดสตาร์ทจะเสียครับ
งั้นเหรอคะ เราเราจะทำยังไงดีคะ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมที่ร้านผมก็ได้ครับร้านผมอยู่ข้างหน้านี่เอง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับแล้วนี่จะกลับยังไงครับ
<laughs> ยังไม่รู้เลยอะค่ะ
อืมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขึ้นรถเลยเดี๋ยวไปนั่งรอที่ร้านดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถเลยดีๆนะ
ค่ะ
ระวังนะครับ รถเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วค่าซ่อมเท่าไหร่นะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรครับผมซ่อมให้ฟรีครับ
จะดีเหรอคะ อืม
อ๋อ
เออ
เออว่าไงนิก
อืม หรือว่า ฟองกับเขาจะเป็นเนื้อคู่กันนะ ถ้าไม่อย่างนั้น เขาคงไม่บังเอิญมาอยู่ข้างๆห้องแบบนี้หรอก พี่กันว่าไหม
อืมจ้า อืม แต่ฟังจากที่แกเล่ามาเนี่ยเขาก็ดูเป็นคนดี มีน้ำใจอยู่หรอก แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาอะอยู่ห้องเดียวกับไอ้ตีปากนั้น
เอ๊ะ หรือว่า ไอ้ตีปากหมานั่นจะเป็นเนื้อคู่กับพี่กันนะ
ยายฟองหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะ พี่ตีกับพี่กันพี่ตีกับพี่กันคู่กันแน่ๆเลยอะ
อืม ไม่เอา ไม่เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อนิกนะ อยู่ห้องข้างคุณนี่แหละ ยินดีได้รู้จักนะครับ
นายอีกแล้วเหรอไอ้ตีปาก
อืมนี่เธออีกแล้วเหรอ อย่ายีรับคอยาว
โอ๊ยไอ้ไอ้ไอ้ตีหน้าหมันโถ
งั้นเธอก็คงเป็นปลาทับทิมทอดกรอบ
ไอ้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  ไอ้
สวัสดีค่ะอืมที่ยังจำหนูอยู่ได้ไหมคะ
แหม น่ารักขนาดเนี้ย ใครจำไม่ได้ก็บ้าแล้วไปเดินเล่นกัน
เฮ้ย ได้ไงอะพี่
เบอ สมน้ำหน้า หน้าเป็นเต้าหู้หมักลืมแบบเนี้ยใครเขาจะเอา
อืมแล้วเธอล่ะหน้ากับยีราฟไม่ได้กินน้ำมาหลายปีอ่ะใครเขาจะเอา
เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่ เออ แล้วน้องฟองนะจ๊ะ
ฮะ